สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยฮานอยนะครับผม สูตร2ตัวรูดนะครับผม งวดประจำวันที่ 12 ธันวาคมนะครับผม 2564 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผม ก็ฟังคำเตือนจากทางช่องนะครับผม คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม มินก็จะสรุปผลเมื่อวานนะครับผม สำหรับเมื่อวานนะครับผมแอดมินก็ให้รูดไปที่ 9 กับ 4 นะครับผม 9 ก็เข้า 19 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ 14 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ 43 นะครับผม 43 ในรอบ VIP นะครับผม 43 ก็เป็นชุดรูดนะครับผม ก็ตามต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 12 นะครับผม สำหรับวันที่ 12 นะครับผมแอดมินให้รูดไปที่ 0 กับ 9 นะครับผม สำหรับ 0 นะครับผม ก็จะเป็น 02 นะครับผม 04 05 และก็ 08 นะครับผม สำหรับ 9 นะครับผมก็จะเป็น 91 นะครับผม 92 96 97 แล้วก็ 90 นะครับผมชุดคู่รูดนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 00 นะครับผม 22 55 88 และก็ 99 นะครับผมสำหรับ 55 กับ 88 ระวังเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 891 นะครับผม 690 805 แล้วก็ 702 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผม ให้กับ FC พี่น้องนะครับผมไว้พิจารณานะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผม ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องนะครับผมมีแต่ความโชคดีนะครับผมเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ